ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ลิซ่า เอเชียคนแรก ชนะ 2 รางวัลใหญ่ จากงาน MTV Europe Music Award ปี 2024 เรียกว่าประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานสุดยิ่งใหญ่ MTV Europe Music Award ปี 2024 ที่จัดขึ้นณเมืองแมนเชสเตอร์สหราชอาณาจักรเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในปีนี้น้องลิซ่าก็มีชื่อเข้าชิงอีกครั้งกว่า 3 สาขารางวัล โดยในปีนี้น้องลิซ่าคว้ารางวัล Best Collaboration และ Biggest Fan จากงานประกาศรางวัลเพลงของยุโรปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยรางวัล Best Collaboration มาจากเพลง New Woman ที่น้องลิซ่าร่วมงานกับนักร้องสาวชื่อดังจากสเปนอย่างโรซาเลีย ซึ่งเพลงนี้ปล่อยออกมาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ และการคว้ารางวัลในครั้งนี้ของน้องลิซ่ายังเน้นย้ำถึงความสามารถที่โดดเด่นของเธอ และความสามารถในการร่วมงานกับศิลปินไอคอนระดับโลกคนอื่นๆ และนอกจากนั้นค่ะรางวัล Biggest Fan ยังเผยให้เห็นถึงความรักมากมายจากแฟนๆของน้องลิซ่าทั้งในบ้านเกิดที่ประเทศไทย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจากทวีปอื่นๆทั่วโลก ซึ่งน้องลิซ่ายังนับว่าเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ชนะสาขารางวัลนี้ ซึ่งงานนี้ก็ทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าจนติดเทรนด์ X ข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันจีมินจากวง BTS สามารถคว้ารางวัล Best K-pop นับได้ว่าบอยแบนด์วงนี้สามารถคว้ารางวัลนี้ได้เป็นครั้งที่ 2 โดยจองกุกคว้ารางวัลเดียวกันนี้เมื่อปี 2021 ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ